วันที่ 29 ธันวาคม 64 พาโควันมาบ้านที่ ต่างจังหวัดจังหวัดปราจีนบุรีครับ ก็ เดินได้ไกลอยู่นะครับวันนี้ เดินขึ้นเนินด้วย เดินขึ้นเนิน นะครับ <laughs> ก็มีพื้นที่มันไม่เรียบเนาะอาจจะเป๋ๆบ้าง ครับ ก็เดินได้ครับผม เดินได้ไกลด้วย งาน
คุณโจ วันนี้เดินได้ไกลเลยค่ะ มาปราจีนบุรีค่ะ ไปดีนะ
ก็นั่ง โอเคครับผม ก็เดินจากนี่ถึงบันไดบ้านโน้นนะครับ ก็ไกลอยู่นะครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของสมุนไพรหินฟ้าแลบในการที่จะมาบำบัด โรคต่างๆ โรคที่นี้นะครับก็จะมาบำบัดเกี่ยวกับเบาหวานความดัน ไขมัน เส้นเลือดตีบตัน เส้นเลือดตีบตันทั้งสองข้างของดรทวีวันนะท่านผู้ชม วันนี้ก็10 กว่าวันแล้ว ดรทวีวันก็หรือพี่ทวีวันที่ผมเรียกนะ ก็เหมือนพี่สาวผมนี่แหละครับ ก็คือเรียกกันนะครับ ดรทวีวัน ก็มีการเดินนะครับ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากพี่ภูนะครับ ซึ่งเป็นสามี ซึ่งเขามีหน้าที่การงานก็คือเป็นนักบิน นะครับ วันนี้ผมก็ได้มาเปิดเผยข้อมูลของพี่เขาสักนิดหนึ่งคือได้รับความอนุญาตมาตั้งแต่แรกแหละ แต่โจก็ยังไม่คุยนะครับ ทีนี้ เรื่องของเรื่องคือว่าดรทวีวันเนี่ย กินทั้งอาหารการกินมากมายท่านผู้ชม และก็ทำให้เกิดเป็นโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรค ไขมันในเลือดสูง และนะครับเส้นเลือดตีบทั้งสองข้างท่านผู้ชม นะครับ มาจากพฤติกรรมการกินทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ว่าที่ น่าเป็นห่วงมากที่สุดก็คือ พอตรวจอีกครั้งหนึ่งก็พบกับการเป็นโรคไต เพราะว่าดรทวีวันเนี่ย กินยาโรงพยาบาลก็คือกินยาเคมีเนี่ยในการบำบัดรักษาโรคเบาหวานเนี่ยครับแล้วก็ ยาชนิดอื่นๆนะครับ ในการที่ลด ลดไขมันสลายลิ่มเลือดก็ว่ากันไปนะครับยาเบาหวานเนี่ยทำให้ยาเคมีพวกนี้ทำงานของระบบไตนะครับก็เลยทำให้ดร.ทวีวันเนี่ยตรวจพบเป็น ไตระยะที่3ท่านผู้ชมโอ้นะครับทีนี้ไตระยะที่3นะโจก็จะมีตารางให้ว่าตั้งแต่ไตระยะที่1ที่2ที่3ที่4ที่5มันมีความหมายว่าอย่างไรนะครับจริงๆแล้วค่าของไตเนี่ยเขาเรียกว่า GFR ท่านผู้ชม EGFR หรือ GFR เนี่ยง่ายๆเนาะ โจก็จะมีตารางให้ทีนี้ค่าแต่ละค่าเนี่ยมันมีเป็นอย่างไรมากก็ดูไปก่อนนะครับแต่โจก็จะพูดถึงว่าอวัยวะคำว่าไตเนี่ยมีหน้าที่อย่างไรไตเนี่ยมีหน้าที่ก็คือบทบาทและก็ขับของเสียออกจากร่างกายไม่ว่าเราจะกินอะไรเข้าไปเนี่ยก็จะขับออกมาทางปัสสาวะ อันนี้คือการทำงานของไตและเป็นการกระตุ้นฮอร์โมนชนิดหนึ่งนะคือก็มีบทบาทเกี่ยวข้องกับการกระตุ้นฮอร์โมนต่างๆ เช่น วิตามินดีท่านผู้ชมวิตามินดีเนี่ยก็คือว่าจะทำให้ทำงานต่างๆของไตเนี่ยซึ่งนะครับ มีแคลเซียมและฟอสฟอรัส ในการที่ทำงานร่วมกันก็เลยนะครับทำให้กระบวนการทำงานของไตเนี่ยมีปัญหาเมื่อเรากินพวกยาเคมีต่างๆเข้าไปท่านผู้ชม รู้แล้วนะเอาทีนี้การทำงานของไตเนี่ยเราทราบแล้วก็คือขับของเสียออกจากร่างกายซึ่งมาทางปัสสาวะและก็มีบทบาทเกี่ยวข้องกับการปรับฮอร์โมน ซึ่ง เช่นวิตามินดีมีแคลเซียมและฟอสฟอรัส มากมายเลยเอา เรามาพูดถึงเรื่องของตารางก่อนท่านผู้ชมในสภาวะของคนที่เป็นโรคไตเนี่ยนะครับ ในสภาวะของคนที่เป็นโรคไต โรคไตระยะที่1ให้ความหมายว่าอย่างไรนะครับคือมีค่าเท่ากับ90 GFR มีค่าเท่ากับ90ก็คือ ไต เริ่มเสื่อมท่านผู้ชมไตเริ่มเสื่อมแล้วนะครับคือไตมีปัญหา มีโปรตีนที่มากมายนะครับคือไตเริ่มเสื่อมแล้วคือการทำงานของไตเนี่ยมีการกรองลดลงพอประมาณนะครับเอาละไตระยะที่2นะครับก็คือ ไตนี่เสื่อมเริ่มเสื่อมอีกแล้วนะครับเริ่มเสื่อมแล้ว เริ่มเสื่อมมากๆขึ้นนะครับก็คือมีค่าเท่ากับ60มีค่า GFR มีค่าเท่ากับ60เนี่ย ไตเริ่มเสื่อมคือการกรองของไตเนี่ยมีความลดลงมาเรื่อยๆนะครับ เอาละนะทีนี้ดร.ทวีวันเนี่ย มีค่า GFR เนี่ยอยู่ประมาณ30ถึง60ท่านผู้ชม30ถึง60เนี่ยอยู่ในตารางเนี่ย คือ ไต เริ่มเสื่อมมากแล้วนะครับเริ่มเสื่อมมากแล้วแต่การกรองของไตเนี่ยลดลงปานกลางท่านผู้ชม นะครับเอาละทีนี้นะครับไตระยะที่4ผมพูดไปเลยแต่ว่าดร.ทวีวันเนี่ยคือไตระยะที่3นะครับไตเริ่มเสื่อมคือการทำงานของการกรองของไตเนี่ยเริ่มลดลงปริมาณที่ปานกลางนะครับเราก็มาพูดกันแล้วท่านผู้ชมก็คือไตเสื่อมนั่นแหละนะครับเอาละนะครับคือการทำงานของไตเริ่มเสื่อมมามากพอสมควรแล้วไตระยะที่4นี่คือ ไตวายแล้วท่านผู้ชม ไตวายไตเริ่มวายแล้วนะคือการกรองของไตเนี่ยมีการลดลงอย่างมากเลยนะครับเอาละนะครับ อันนี้ก็คือมีค่าอยู่ประมาณ10 10 15นะครับท่านผู้ชม15ถึง30เนี่ยไตวาย ลดลงอย่างมากเหมือนกันเอาไตระยะที่5ก็คือ GFR มีค่าเท่ากับ15ท่านผู้ชมคือถ้าไตเนี่ยมี GFR เท่ากับ15เวลาเราไปตรวจเนี่ยตรวจค่าของไตเนี่ยเราจะต้องอ่านค่าไตให้ออกนะท่านผู้ชมว่าค่า GFR เท่าไหร่ GFR นี้ถ้าอยู่ประมาณ15นี้คือไตของท่านวายระยะสุดท้ายแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เรื่องไตวายเนี่ยท่านผู้ชมมันก็จะมีตารางนะครับ บ่งบอกนะครับถึงการทำงานของไตท่านผู้ชม เราก็ได้มาทราบของการ ตารางแล้วนะครับตั้งแต่ระยะ1ระยะ2ระยะ3ระยะ4ระยะที่5ระยะ4กับระยะที่5เนี่ยระยะที่5คือไตวายแล้วนะครับไตวายลดลงอย่างมากเลย ไตวายระยะที่4คือมีค่าเท่ากับ15ถึง30เนี่ย ไตวายลงมามากเช่นกันนะครับส่วนไตระยะที่3ก็คือนะครับ30ถึง60เนี่ยของดร.ทวีวันเนี่ยนะครับไตเสื่อม ลดลงอย่างมากคือการกรองของไตเนี่ยลดลงอย่าง ปานกลางแล้วก็คือลดลงอย่าง คือเริ่มน่าเป็นห่วงแล้วคือหมอเขาก็จะ ตรวจ เริ่มที่จะคุยกันแล้วท่านผู้ชมเริ่มที่จะคุยกันเริ่มที่จะปรึกษาแล้วว่าถ้าอยู่มาไตระยะที่4เนี่ย นะครับเข้าสู่ภาวะระยะที่4เนี่ยเราก็จะ เริ่มสร้างห้อง ฟอกซะแล้วนะครับเริ่มมีการที่จะใช้เงินที่มากมายถ้าเรามีการฟอกอยู่ที่บ้านแต่นะครับถ้าฟอกอยู่ตามโรงพยาบาลนะครับก็จะเสียค่าใช้จ่าย มากขึ้นท่านผู้ชมและก็จะตายไปในที่สุดก็คือไต วาย มาที่4ที่4และก็ที่5ไตระยะ4ระยะที่5อันนี้ก็คือเรามาพูดถึงนะครับอาการของพี่ทวีวันตั้งแต่กินสมุนไพรชาหินฟ้าแลบไปแล้วท่านผู้ชมก็คือ หลังปีใหม่ไปเนี้ยผมก็จะเอาค่าไตของดร.ทวีวันเนี่ยมาคุยให้ฟังนะครับว่า ระยะที่3ของเขาเนี่ยตั้งแต่เขาไปตรวจเนี่ยโจยังไม่โชว์นะยังจะไม่เอามาโชว์นะครับว่าค่าไตของดร.ทวีวันนี่เท่าไหร่หรือพี่วันนี่เท่าไหร่แต่ก็จะมาคุยให้ฟังหลังจากกินสมุนไพรมา 15-16 วันนี้นะครับ ค่าไตของพี่ทวีวันเนี่ยของดร.ทวีวันไปตรวจแล้วที่โรงพยาบาลนะครับว่า ได้รับคำตอบว่า ไตของดร.ทวีวันทำงานปกติ หลังจากปีใหม่เนี่ยเสร็จแล้วเราก็จะเอาค่าไตมาโชว์กันนะท่านผู้ชมว่าเป็นอย่างไรนะครับเอาละนะครับมันก็มาจากพฤติกรรมการกินของยาโรงพยาบาลหรือเขาเรียกว่ายาเคมีในการที่จะมาบำบัดเกี่ยวกับโรคเบาหวานนะท่านผู้ชมมันก็เลยทำให้ไตเนี่ยขับของเสีย นะครับออกมาทางปัสสาวะแต่ด้วยการที่กินยาโรงพยาบาลนานมากเกินไป คืออย่าลืมนะพี่ทวีวันหรือดร.ทวีวันน่ะเป็นโรคเบาหวานมา25ปีกินยาโรงพยาบาลมา25ปีท่านผู้ชมไตจะเอาอยู่เหรอนะครับอันนี้เรามาบอกกันเลยนะครับว่า ไตของดร.ทวีวันเนี่ยอยู่ในระดับที่3เนี่ยแล้วหลังจากที่ไปตรวจแล้วเนี่ยไตเป็นปกติ หลังปีใหม่ไตเป็นปกติค่า eGFR เนี่ยค่า GFR เนี่ยจะเท่าไหร่เพราะว่าในตารางเนี่ยบอกไว้ว่า 30-60 คือค่า GFR ค่าของการทำงานของไต เอาละนะครับเราก็ได้เห็นพี่วันนะครับก็คือว่าวันนี้ได้บรรยากาศท่านผู้ชม ก็คือดอกพงหางกระรอก เป็นฉาก background ที่สวยงามมากนะครับที่ไร่โจนะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือว่าถ้ามาตั้งแคมป์กันนี้ก็คงจะสวยมากโอเคนะครับสำหรับความคืบหน้าของดร.ทวีวันวันนี้ จากโจฮักนะสารคามและช่องอีกช่องหนึ่งลุงโจสมุนไพรนะท่านผู้ชมเกี่ยวกับการทำงานของไตพี่วัน ไตระยะที่3หลังจากกิน ยาโรงพยาบาลมานานและก็ ทำให้ท่านเนี่ยเป็นไตระยะที่3โอ้โหท่านผู้ชม คือคนเราเนี่ยพอได้ยินคำว่าไตระยะที่3เนี่ยก็มีความตกใจเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นนะครับไตเนี่ย มีหน้าที่ในการขับของเสียออกจากร่างกายถ้ามันมากเกินไปมันก็จะทำลายไตอย่างที่ท่านทราบ กดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับผม หลังจากใช้สมุนไพรหินฟ้าแลบแล้วค่าไตของพี่ทวีวันหรือดร.ทวีวันดีขึ้นชะงัดนักแลเลยครับ